ตลาดคริปโตเขียวพุ่งเหมือนทุ่งสมุนไพรนะครับ Bitcoin กอดคอเหรียญ Metaverse moon กันกระจุย เกิดอะไรขึ้นมาจริงหรือเปล่าคราวนี้เดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงการเงินและอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะฮะเกี่ยวกับตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ช่วงนี้เนี่ยเขียวๆฟินๆอยู่กันพอสมควรเลยนะฮะพี่ใหญ่บิตคอยน์ครับพุ่งอยู่ที่ประมาณ 41,000 นั่นเองนะฮะซึ่งทะลุแนวต้านสำคัญที่ 40,000 ขึ้นมาได้สำเร็จครับแต่เหรียญที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับเป็นกลุ่มพวก Metaverse ครับอย่างเช่น Gala ถูกไหมฮะและ The Sandbox ครับ Near แล้วก็พวก Decentraland นั่นเองครับซึ่งเหรียญกลุ่ม Metaverse เนี่ยนะครับพุ่งแรงเนี่ยไม่พอนะฮะแต่มันเป็นสวนทางกับทาง Facebook สิครับหรือว่าพวกบริษัท Metaverse โลกดั้งเดิมหรือว่าหุ้น Metaverse เนี่ยนะครับก็ต่างทำติดลบร่วงยับเลยนะฮะแต่ทางกลับกันเนี่ยเหรียญจำพวก Axie Infinity Sand เนี่ยนะฮะมูลกระฉูดเลยครับความจริงเนี่ยเรื่องธีมของความว่า Metaverse เนี่ยนะครับเราก็ได้ยินกันมาเยอะแล้วล่ะแต่ว่าจะเป็น Metaverse ที่เป็น Centralized อย่างเช่นทาง Facebook ทำอะไรแบบนี้เช่น Meta ถูกไหมฮะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยจะมี Metaverse โลก Decentralized อย่างเช่นพวก Sandbox หรือว่า Decentraland ครับ ก็ค่อนข้างเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงเนี่ยใครจะมากันแน่นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับหุ้นของ Facebook เนี่ยหรือว่าหุ้น Meta เนี่ยนะครับก็เรียกว่าร่วงยับเลยฮะ สาเหตุหนึ่งในนั้นนะครับนั่นคือการประกาศออกมาว่าการที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหมุนตัวเอนตัวมาทำ Metaverse เนี่ยนะฮะขาดทุนมหาศาลกว่า 10 billion เลยครับในปีที่แล้วครับไม่พอนะฮะตัวเลขการขาดทุนนี้ยังทวีความรุนแรงยังขาดทุนมากมากมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับนั่นจึงเป็นเหตุทำให้หุ้น Facebook เนี่ยนะฮะร่วงยับกว่า 23% เลยครับภายในค่ำคืนเดียวฮะจนทำให้มีนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยนะครับเริ่มหันมามองว่าเฮ้ยการที่การเติบโตของเว็บ3เนี่ยที่เป็น Decentralized เนี่ยนะฮะจะมาคุกคามพวกเว็บ2ดั้งเดิมหรือเปล่าอย่างเช่นทาง Facebook หรือพวกกลุ่มหุ้นในตลาด NASDAQ อะไรพวกนี้ครับและซึ่งทาง Facebook เนี่ยนะครับไม่ได้เจ็บปวดจากเรื่อง Metaverse อย่างเดียวที่ขาดทุนเนี่ยนะครับในเรื่องของเหรียญสกุลเงินตัวหนึ่งที่เป็น Stablecoin เช่นตัว Diem เนี่ยหรือว่า Libra ตัวชื่อเก่าของเขานี่นะครับก็ยังไม่สำเร็จภาพโปรเจกต์เก็บอีกด้วยนะครับแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นเนี่ยนะฮะนั่นก็คือคุณเดวิดมาคัสเนี่ยนะครับหัวหน้าทีมพัฒนาเหรียญ Diem เนี่ยนะฮะออกมาบอกว่าเขาเนี่ยได้รู้ซึ้งพลังของ Bitcoin นะครับว่าเป็นผู้นำจริงๆมีการกระจายอำนาจและมีความแข็งแกร่งอาจจะอยู่ได้ถึง 20 ปีเลยครับสิ่งที่น่าสนใจอันนึงนะครับคือเขาเนี่ยได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างพวก stablecoin เช่นตัว Libra ตัว Diem ถูกไหมฮะอีกทั้งเนี่ยก็ยังเกี่ยวข้องกับพวก PayPal หรือพวกแอป Payment อีกครับหมายความว่านายคนนี้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินนะฮะเรื่องของการจับจ่ายเป็นเงินดิจิตอลออนไลน์เนี่ยพอสมควรเลยนะครับและเขาก็ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยบิตคอยน์เนี่ยไม่ธรรมดานะมันจะอยู่ไปอีกนานฮะเขายังเสริมอีกนะครับว่าบิตคอยน์เนี่ยมันไม่มีหัวนะครับหรือว่าไม่มีผู้นำที่แท้จริงไม่สามารถที่จะยับยั้งหรือเซนเซอร์ชิพได้เลยครับอีกทั้ง Network Effect หรือการแพร่กระจายของมันเนี่ยยังเติบโตอย่างรวดเร็วอีกด้วย ซึ่งสิ่งแบบนี้เนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับและใครที่บอกว่าจะมีคนทำ Bitcoin 2 Bitcoin 3 มาแทนได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้เลยครับการกำเนิดของมันเนี่ยอารมณ์เหมือนกับการเกิด Big Bang Event ในโลกคริปโตฮะสิ่งนี้กำลังจะบ่งบอกอะไรครับคืออย่างแรกเนี่ยคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเงินการ payment เรื่องดิจิตอลเนี่ยนะครับก็เห็นคุณค่าของความกระจายอำนาจความที่ไม่ถูกเซ็นเซอร์ชิพนะครับหรือการที่ไร้หัวไร้ผู้นำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจการกระจายมันค่อนข้างจะรวดเร็วมากครับดังนั้นในมุมของ Facebook เนี่ยที่พยายามจะรวบรวมเรื่องของตัว Web 2 หรือ Metaverse นะครับหรือแม้กระทั่งการทำสกุลเงินที่เป็นศูนย์กลางเนี่ยมันดูไม่ work เอาซะเลยครับดังนั้นหากมองอีกนัยหนึ่งเนี่ยถ้า Facebook ยังทำ stable coin ที่มี network effect ขนาดนี้ได้ค่อนข้างยากเนี่ยนะครับคำถามคือแล้ว CBDC ล่ะมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะถูกเซ็นเซอร์ชิพไหมมันจะมีหัวหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับ Bitcoin เลยครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งอาจจะไม่ใช่คู่แข่งของ Bitcoin โดยตรงก็ได้ครับและนอกจากนั้นนะครับไม่ใช่แค่เรื่อง Metaverse หรือ Facebook ที่ตอนนี้เนี่ยกระอักกระอ่วนเรื่องของการขาดทุนพอสมควรนะครับ PayPal ฮะบริษัท Payment ชื่อดังระดับโลกนี่นะครับล่าสุดเนี่ยหุ้นก็ร่วงกว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันครับก็เรียกว่าร่วงจากจุดสูงสุดนะครับที่ประมาณ 175 US ดอลลาร์หรือตอนนี้เพียงแค่ 126 เท่านั้นเองนะครับสาเหตุก็คือยอดการใช้งานเนี่ยชะลอลดลงการ payment ต่างๆชะลอตัวนะครับอีกทั้งเนี่ยเรื่องของ eBay ครับ eBay ล่าสุดเนี่ยก็ไม่รับชำระเงินผ่าน PayPal แล้วนะครับและยังมีการปิดบัญชีที่คาดว่าจะเป็นการโจรกรรมหรือว่าเป็นสแปมเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยอีกประมาณ 4.5 ล้านบัญชีเลยครับซึ่ง PayPal เองก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นตัวกลางในการจ่ายเงินการ payment นะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบหรือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับการ payment ด้วยทาง cryptocurrency หรือพวก Lightning Network ครับทำให้ผมคิดถึงคำพูดคุณชามักเลยนะฮะที่เป็น CEO ผู้ก่อตั้ง Social Capital เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขามองนะเขามองว่าการ payment ของ Bitcoin หรือพวกนี้จะเติบโตอย่างมากคริปโตจะเติบโตอย่างมากนะครับเขาเนี่ยทำการ short นะฮะหุ้นกลุ่ม payment ที่พวก Visa Mastercard เนี่ยนะฮะเพราะเขาคิดว่าโครงสร้างแบบใหม่ใน payment เนี่ยนะครับมันน่าจะได้เปรียบกับโครงสร้างการจ่ายเงินแบบดั้งเดิมเยอะเลยครับซึ่งภาพกว้างเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับมันไม่อยู่แค่การ payment การเงินอย่างเดียวนะฮะมันอยู่ตั้งหลายมุมนะเช่น Metaverse แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่านั้นเนี่ยมันสามารถ provide นะครับหรือให้ solution เกี่ยวกับความ decentralized การกระจายอำนาจได้มากขึ้นอีกด้วยครับและต่อจากนี้เราเห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมและจะมีส่วนแบ่งที่แข่งแย่งกันในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็ต้องจับตากันเลยนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะฮะในคลิปนี้พูดถึงการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีนะครับและโดยเฉพาะกลุ่ม Metaverse กลุ่มโลกเสมือนเนี่ยที่ดูเหมือนจะมูลรุนแรงมากเลยครับกับกันกับพวกกลุ่มโลกเสมือนที่เป็นสต็อกเป็นหุ้นเป็นโลกดั้งเดิมอย่างเช่นเว็บ2พวก Facebook ครับ Facebook เนี่ยถือว่าปัญหารุมเร้านะฮะทั้งเรื่องของการขาดทุนในการลงทุนอุตสาหกรรม Metaverse ซึ่งเสียไป 10 billion นะครับและยังคงจะเสียมากกว่านี้ไปเรื่อยๆพร้อมทั้งเรื่องของ Diem หรือ Libra เนี่ยที่เป็นตัว stablecoin ที่พยายามจะสร้างจะผลักดันมาหลายปีเนี่ยนะครับ ก็แป๊กก็พับเก็บอีกด้วยครับซึ่ง Metaverse เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหม่และอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากที่โลกทั้งโลกเนี่ยต่างจ้องจับตากันเป็นตาเป็นมันเลยนะครับแต่ก็ไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะเป็นเว็บ 2 หรือเว็บ 3 Centralized หรือ Decentralized นะครับแต่ภาพของ Decentralized หรือการกระจายอำนาจเนี่ยมันเริ่มค่อยๆออกมาเห็นภาพมากขึ้นนะครับอย่างเช่นคุณมาคัสที่เป็นทีมที่ดูแลเกี่ยวกับพวกเหรียญ Stablecoin ของ Facebook Libra Diem เนี่ยนะฮะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับพวก PayPal ที่เป็นการ payment เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับเขาเป็นสิ่งที่แข็งแกร่ง unique ไม่เหมือนใครแล้วก็กระจายอำนาจไม่มีหัวนะครับแล้วก็ต่อต้านการเซนเซอร์ชิพโดยเขากล่าวว่านี่คือ Big Bang ในโลกคริปโตเลยครับไม่มีเบอร์ 2 เบอร์ 3 มาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งคนแบบนี้ที่เขามีความเข้าใจเรื่องของ payment เรื่องของเงินเนี่ยยังเห็น Bitcoin รู้สึกถึงอึ้งถึงพลังมันเห็นถึง network effect ที่กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมันก็น่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยโลกจะผลักดันไปทางไหนนะครับต่อมาจาก Metaverse ที่ดูเหมือนจะโดนคุกคามจากเว็บ 3 แล้วนะครับการ payment หลักๆเช่นตัว PayPal นะฮะล่าสุดเนี่ยก็หุ้นร่วงยับเลยนะครับนั่นการเติบโตที่ช้าครับการที่ต้องแบน user กว่า 4.5 ล้านคนและการที่ถูกถอนออกจากทาง eBay ด้วยเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างรุมเร้าหุ้นร่วงไปกว่า 23% เลยนะครับจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ยความท้าทายนะครับระหว่างพวกรวมศูนย์แล้วก็การกระจายศูนย์เนี่ยเริ่มออกมาเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นเริ่มจะเลือกทางมากขึ้นซึ่งอนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะครับก็เชิญชวนเข้ามาที่ห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทนะฮะซึ่งในคอนเทนต์เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวก DeFi Cryptocurrency Bitcoin Ethereum Layer 1 Layer 2 NFT GameFi ต่างๆนะครับและรวมถึงมีชุมชนให้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะอีเวนต์ในโลก NFT เนี่ยเยอะมากมีการเปิดวันมิ้นและข่าวสารที่สกินนะตัวดีๆเนี่ยคุณก็จะไม่พลาดนะครับยังไงก็ติดตามที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.